แพท ณปภา หน้าชาหลังออกมาท้าหนุ่มกรรชัยให้โชว์สลิปจ่ายเงินค่าตัวค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสองสาวที่กำลังโด่งดังมากๆสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น จากการแต่งเพลง อย่างเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวที่สาวลิลลี่เธอเป็นคนแต่งค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงเดียวแต่มียอดวิวแบบถล่มทลายทำให้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักในวงการเพลง และก็มีการทยอยปล่อยเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าในระยะหลังๆมานี้ตัวเธอเองนั้นจะเจอดราม่าแบบหนักเรื่อยๆ เรียกได้ว่าดราม่าแต่ละอย่างนั้นก็มาในแบบกระแสรบทางนั้นเลยแหละค่ะ เจอดราม่ากันแบบไม่เว้นวัน และเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ใหญ่โต หลังจากเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นโดนเก้าเกิกพลออกมาแฉค่ะว่า เธอนั้นไปโกงค่าตัวไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ ส่วนเวลาไปออกรายการไหนก็ได้เพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง และเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทางด้านของแพท ณปภาตันตระกูล ในฐานะที่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวค่ะว่า ค่าตัวก็คือค่าตัวไม่ใช่เห็นว่ายอดวิวขึ้นมา เจ็ดสิบ สามสิบ พี่ตบความนะลูก จากคำพูดดังกล่าวของสาวแพทนั้นทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ถึงว่าทำไมสาวแพทนั้นเข้าข้างเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น จนทำให้แฟนคลับบางรายถึงขั้นโกรธและบอกว่าจะขอเลิกติดตามแพทก็คราวนี้แหละค่ะ ต่อมาทางด้านของแพทณปภาได้ออกมาชี้แจงว่าตนไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ที่พี่หนุ่มพูดมาให้มากกว่า ห้าร้อย ก็ต้องเอาสลิปออกมาโชว์ให้มันชัดเจนไปเลย เพราะว่าส่วนตัวเจนนี่เองก็ยืนยันว่าไม่ถึง หนึ่งหมื่น แน่นอน ก็จะได้รอดูว่าใครกันแน่ที่เป็นคนโกหกค่ะ กระทั่งทางด้านของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้ออกมาโชว์หลักฐาน เป็นบิลค่าตัวของเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น โดยชี้แจงเป็นข้อๆว่าทางด้านรายการได้เชิญลิลลี่เก้าและก็ มีการให้ค่าตัวอยู่ที่คนละ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนเจนนี่นั้นก็ขอมาร่วมด้วยเลยให้ไปแค่ สามพัน บาท ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่เก้าเกิกพลจะได้เงินเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าสาวแพทเธอจะว่าอย่างไร หลังหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ให้ดูได้เห็นกันแบบนี้ค่ะ ยังไงก็ตามคงต้องรอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปแล้วล่ะค่ะ